Sorry ass DJ.
หยุดไม่อยู่ หยุดไม่อยู่จริง
You can get some.
สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้อีไก่ขอนำเหนอร้านอาหารคาเฟ่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยา คือเวอร์วังอลังการวิวแบบทะเลหลักล้านหาดทรายสายลมสองเรา นั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน โคตรโรแมนติกแบบสุดๆ ทางเข้านะ เวลาเราเดินเข้ามาเนี่ย เราจะเจอนางเงือกน้อย mermaid ของเราจ้า จุดเด่นก็คือนางเงือกน้อยที่เราสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็ถ่ายรูปกับนางได้ เอาไปแข่งกับเพื่อนในโซเชียลได้สบายๆ Three Mermaid จะตั้งอยู่บนเขาพระตำหนักซอยเกษตรศิลป์ร้านจะอยู่ติดทะเล ได้วิวทะเลแบบพาโนรามา โซนนี้จะเป็นโซนห้องแอร์ ที่ถ้าใครไม่อยากไปนั่งข้างนอกสามารถมานั่งข้างในได้ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ในโซนห้องแอร์ ดูห้องน้ำจะเป็นสไตล์แบบจีบนางเงือกน้อย โอ้ยหลั่นล้าเหมือนเธออยู่ในเทพนิยาย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูตั้งแต่ มุมสุดของร้านนะ เพราะว่า มุมสุดเนี่ยมันจะเป็นรังนกรังสุดท้ายที่เมื่อเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยมันจะเห็นแพลนของร้านอาหารกับคาเฟ่เกือบทั้งหมดเกือบทุกมุม ซึ่งมันเป็นมุมที่บอกเลยถ้าใครมาเนี่ยอีไก่แนะนำให้เดินมาให้สุดทางของร้านอาหารที่เป็นรังนกสุดท้าย แล้วก็ถ่ายรูปแพนไปจะเห็นแบบพาโนรามามองเห็นแบบ วิวนี้สวยสุดๆ ร้านนะจะมีมุมให้เพื่อนแบบว่าเลือกนั่งแบบที่เราต้องการน่ะ มันจะมีทั้งมุมโซฟาวงกลมที่จะเป็นแบบครอบครัว แบบมา10คน หรือจะเป็นโซนนี้ ที่จะเป็นโซนตาข่ายที่มีโซฟาสามารถนั่งนอนเล่น ชิลๆมองดูทะเล หรือจะเป็นโซนโซฟาที่อยู่ตรงสระน้ำบาร์สีแจ่ม หรือจะเป็นในห้องแอร์ แล้วแต่เพื่อนชอบแบบไหน หรือจะไปอยู่บนรังนกที่แบบมีทางข้างล่างมันจะเป็นระดับไต่ระดับ ถ้าอยากขึ้นไปสูงก็เดินขึ้นไปชั้น2และขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่ง มันก็จะมีให้เลือกเพื่อนว่าเพื่อนอยากได้โซนตรงไหนเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยสูงต่ำแล้วแต่เราเลือกถ้าเราไปเวลาไหนแล้วเรามีที่ที่ให้เราเลือก ตรงโซนสระว่ายน้ำก็มีนะ ตอนนี้เทศกาลลอยกระทงนะ ถ้าใครไม่มีที่ไปนะ สามารถมาเลือก มาที่นี่ได้ สามารถมองเห็นเวิ้งของชายหาดนะ มันดีต่อใจสำหรับการไปนั่งแบบทิ้งอารมณ์ ฟังดนตรีสดแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก
ขอบคุณค่ะ สวยมาก
ไปกับแก๊งเพื่อน ไปกับครอบ่ครัว
ใช
ไปกับแฟนมาสวีทกันในรังนก
ใช่ค่ะ
โอ้ย ฟิน กรณีที่เพื่อนๆอยากจะนั่งที่รังนกนะ ถ้าในกรณีที่ตอนเย็นเนี่ย นั่งรังนกเราต้องเสียค่า voucher เนี่ย 2,000 บาท ส่วนตาข่ายที่เป็นโซฟาเราเสีย 1,000 บาท กรณีที่เป็นโต๊ะกลมที่เป็นครอบครัวนั่งได้ 10 คน เสีย 2,000 รังนกนั่งได้เต็มที่ 6 คน ส่วนถ้าใครมาตอนกลางวันก็คือไม่ต้องเสียค่า voucher นะ เพราะว่าคือกลางวันเนี่ยจะไม่มีคนมานั่งตรงรังนกหรือว่าตรงโซนบาร์ตาข่าย เพราะว่ามันร้อน คนไทยก็ไม่ชอบร้อน เพราะฉะนั้นส่วนมากกลางวันเนี่ยเขาก็จะไปนั่งในห้องแอร์กัน เราก็เลือกนั่งกันตามสบายหรือคนเนี่ยที่มากลางวันก็จะแค่มาถ่ายรูปตรงมุมรังนกแล้วก็ตาข่าย แล้วก็จะกลับไปนั่งตรงห้องแอร์ แต่จะบอกว่า voucher ที่เราเสียไปอะนะ คือถ้ากรณีเราจ่าย 2,000 2,000 เนี่ยคือค่าอาหารกับค่าเครื่องดื่ม แล้วถ้าเราทานเกินจาก 2,000 เขาก็จะคิดเราส่วนต่าง แต่ถ้าใครทานไม่ถึง 2,000 เขาจะไม่คืนเงินนะ ส่วนไอ้ตรง 1,000 ตรงตาข่ายที่เป็นโซฟาก็เหมือนกัน ถ้าคุณ ทานเกิน 1,000 บาท ตัวเองก็ไม่ต้องไปจ่าย 1,000 ก็จ่ายส่วนต่างของ 1,000 แต่ถ้ากินไม่ถึง 1,000 เขาก็จะไม่คืนเงินเหมือนกัน ส่วนอาหารนะมีทั้งคาวหวานขนม อาหารไทย อาหารฝรั่ง ไวน์ ค็อกเทล ม็อกเทล คือจัดว่าเยอะมากจนไม่รู้จะกินอะไรทุกอย่างมันดีงาม
มันน่าถ่ายรูปมากเลยอะ
ดูจากภาพเอานะแบบนี่อีไก่สั่งสตรอเบอรี่คาเวียร์นะ กับ red sorbet กับบรรยากาศดูทะเลดู โอ้ย ฉันอยากจะนอนอยู่ในรังนกเลยอะเชื่อไหมคือแล้วลมมันเย็นๆนะพัดแบบสบายใจคือไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะนั่งกินนั่งชมวิวแบบ
มันน่าถ่ายรูปมากเลย
เวลามันหมดไปเร็วมากกับการเวลาที่เราได้พักผ่อนอะไรที่มันแบบเต็มที่นะมีคาเวียร์ด้วยนะในเนี้ย ดูสิเพื่อนๆบอกเลยใครไม่มานะโอ๊ยอยากจะให้มามากๆเพราะว่า พัทยาเนาะมันก็ใกล้ๆกับกรุงเทพ แล้วดูวิวสิวิวหลักล้านเสียตังค์หลักร้อย ดูฉันอดไม่ได้ที่จะกินโชว์ให้เพื่อนๆดูแบบว่า อืม โอเค วันนี้เราก็เป็นนางแบบเองนะ เพราะว่าไม่มีใครเป็นนางแบบให้ ก็เลยเลือกมุมที่มันสวยๆ มาให้เพื่อนๆดูว่า เฮ้ย มุมไหนมันโดนมันสวย แต่คือจริงๆแล้วอ่ะ มันสวยทุกมุม อยากจะบอกว่ายืนตรงไหนถ่ายรูปก็สวย
โอเคเพื่อนๆ เราก็จบ Vlog 3 Mermaids Cafe and Restaurant กันแต่เพียงเท่านี้ อยากบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ย เอาวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษง่ายๆ แค่ขับรถมาแค่ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะจ๊ะ มา hang out กับเพื่อนมากับครอบครัวมากับคนรักมากับใครก็ได้ที่เรารัก วันนี้อีไก่ขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศสุดแสน โรแมนติกสวยงามนะจ๊ะ love you ทุกคนเหมือนเดิม เจอกันในคลิปหน้าจะพาไปกินพาเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe love you ทุกคน บ๊ายบาย